ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณลุงครับขอบคุณครับรักเลยครับรักมาก หยอกหยอกหยอก
รักด้วยได้เปล่ารักด้วยได้เปล่า
รักเลยครับเอ
โอ้โหแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
จะไฮไลท์ไฮไลท์ warp เลยก็ได้นะ warp เลย โอเคไม่เสียไป เฮ้ยเหลือสแกน2 วิ
โอ้ย120 120สวย
อุ้ยเหี้ยยิงหัวนัดเดียวคุยหลังมาออนตรงนั้นอ่ะ อีกตัวหนึ่งหลัง โอ้โหเหี้ยอุ้ย
สวย ไม่มีออฟเลยเหรอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย ฮะ อ๋อกูนึกว่ากูยิงโอเมนตาย โอ้ยตีมึงอยู่ไงเพื่อน นี่นะ
โอ้โห
นี่นะไม่เพื่อนของครับของครับคุณลุงครับของครับรักเลยครับรักมาก หยอกหยอกหยอก
รักด้วยได้เปล่ารักด้วยได้เปล่า
รักเลยครับเอ
โอ้โหแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
จะไฮไลท์ไฮไลท์ warp เลยก็ได้นะ warp เลย โอเคไม่เสียไป เฮ้ยเหลือสแกน2 วิ
โอ้ย120 120สวย
อุ้ยเหี้ยยิงหัวนัดเดียวคุยหลังมาออนตรงนั้นอ่ะ อีกตัวหนึ่งหลัง โอ้โหเหี้ยอุ้ย
สวย ไม่มีออฟเลยเหรอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย ฮะ อ๋อกูนึกว่ากูยิงโอเมนตาย โอ้ยตีมึงอยู่ไงเพื่อน นี่นะ
โอ้โห
นี่นะไม่เพื่อน